5 บาทครุฑเฉียง รับซื้อเหรียญละ 10 บาทค่ะ นะคะ เหรียญ 5 บาทครุฑเฉียง รับซื้อ 10 บาท เหรียญ 1 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ 4 บาท มีอะไรมาอีก อ๋อ 1 บาทครุฑค่ะ ครุฑบาท 17 นะคะ ที่เราเรียกกันครุฑบาท 17 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญครุฑบาท เหรียญครุฑพ.ศ. 2517 นะคะ ที่เราเรียกครุฑ 17 ค่ะ รับซื้อนะคะ เหรียญละ 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 1 บาทที่ระลึก เหรียญ 1 บาทที่ระลึกปกติรับซื้อเหรียญละ 4 บาท แต่เหรียญนี้เขาชำรุดนะคะ ขอบเขาเยินหมด อันนี้แก้ไขไม่ได้ ล้างไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เสียอย่างเดียว ก็คืนกรมอย่างเดียว สองเหรียญนี้ชำรุดค่ะ นะคะ อันนี้ก็ยังพอได้อยู่ น่าจะเป็นเหรียญจมน้ำค่ะ เหรียญ 1 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ 4 บาทนะคะ แต่ชำรุดไม่รับนะคะ ให้เท่าหน้าเหรียญค่ะ ให้ 2 บาท ให้ 1 บาทค่ะ เหรียญละ 1 บาท 2 บาท สองเหรียญ 2 บาท เพราะเอาไปคืนกรมในราคานี้ค่ะ นะคะ ตามนี้ค่ะ เหรียญชำรุดขายต่อไม่ได้ ไม่รับซื้อนะคะ แลกได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญสตางค์รูทองแดง สตางค์รูนิกเกิลและทองแดง สตางค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละ 8 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นนิกเกิลนะคะ รับซื้อ 7 บาท สตางค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละ 8 บาท พ.ศ. เดียวกันหมด ชัดเจนนะคะ ตังรูทองแดงรับเหรียญละ 8 บาท เหรียญชนิดราคา 150 บาท นี่ก็เป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญนี้น่าเก็บค่ะ น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะอะไร เพราะว่าเหรียญพระองค์ท่านนะ มีวาระเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่มีวาระอื่นเลยนะ เหรียญ 150 บาทของสมเด็จพระบรมในพระยศในตอนนั้นนะคะ ขออภัย สมเด็จพระบรมและพระองค์โสมสวลีค่ะ เหรียญชนิดราคา 150 บาท ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ เนื้อเงินแท้ น้ำหนักของเหรียญ 22 กรัม 22 กรัม บาท 15 กรัม 7 กรัม บาท 2 หลึง 6 สลึงอะ น้ำหนัก จำนวนผลิตนะคะ 200,000 เหรียญ 200,000 เหรียญนี่ก็คือ ก็ถือว่า 200,000 เหรียญก็ถือว่าเยอะนะ เยอะอยู่ค่ะ 200,000 เหรียญ ช่วงนั้นเขาคงอยากจะให้เข้าถึงมือประชาชนนะเนาะจำนวนผลิตถึงเยอะ ค่ะจำนวนผลิต200,000เหรียญออกเมื่อปีพศ 2520 ค่ะ ชื่อเหรียญเขาก็จะระบุไว้ชัดเจนนะคะ พระราชพิธี พระราชพิธี อภิเษกสมรส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมาร สมสวลีค่ะ เขาจะแบบมีเหรียญเดียวอ่ะน่าเก็บน่าเก็บมากค่ะ